สวัสดีครับวันนี้ทางสวนปาริสัชชาก็ได้นำเข้า ต้นพุทรามังกรไร้เมล็ด เข้ามา ประจำสวนอีกแล้วนะครับ ต้นพุทรามังกรไร้เมล็ดได้เดินทางเข้ามาถึงสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นต้นพุทราแบบล้างรากนะครับความสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตร นี่ครับเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อกี้เนี่ยครับ ต้นพุทรามังกรไร้เมล็ดนะครับ ทางสวนปาริสัชชาได้นำเข้ามาในประเทศไทยเป็นเจ้าแรกนะครับ เป็นพุทรามังเป็นพุทราแบบ ไร้เมล็ด ขนาดลูก ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับความหวาน ประมาณสี่สิบบิกนะครับ ผู้ที่ว่าสนใจก็สามารถ ทักแชทเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับเอาไปเพาะชำได้นะครับ ก็จะแบ่งให้นะครับ นี่ครับพุทรามังกรไร้เมล็ด เข้ามาถึงสวนวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้นสมบูรณ์ดีนะครับ นะครับ มีความสดอยู่เอาไปเพาะชำต่อได้เลยนะครับ ส่งถึงสวนเมื่อกี้นี่นี่เอง ต้นสมบูรณ์ดี พุทรามังกรไร้เมล็ด ความสูงประมาณแปดสิบเซน ไปเพาะชำได้เลยนะครับ เป็นพุทราจีนพุทราช็อกโกแลต ความหวานเยอะนะครับ ความหวานหวานมากกว่าพุทราไต้หวันอีกหนึ่งเท่าตัว คนไหนที่ชอบความหวานแนะนำให้ปลูกพุทราจีนนะครับพุทราจีนพุทราช็อกโกแลต ไม่พลาดนะครับคนที่ว่าชอบความหวาน ถ้าคนที่ว่าชอบ อลูกโตๆแต่ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่จืดๆก็ปลูกพุทราไต้หวันไปนะครับมีเยอะแยะนะครับขายอยู่ทั่วไป เต็มประเทศไทยครับคนไหนอยากจะซื้ออยากจะไปปลูก แต่มันแต่มันไม่ค่อยหวานนะครับผมก็ในสวนผมก็ปลูกครับปลูกเอาไว้ สามสี่ต้น ปลูกเอาไว้กินไปงั้นเลยครับไว้ ไว้ดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร แต่ที่ว่าปลูกหลักๆก็คือปลูกพุทราจีนนะครับ เต็มสวนเลย หลายสายพันธุ์นะครับปีนี้คาดว่าจะ มีผลผลิต สำหรับผู้ที่ว่าสนใจก็ทักแชทเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับสวนปาริสัชชาอันนี้คือพุทรามังกรไร้เมล็ดนะครับ จัดจัดส่งทุกวัน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ